รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต อีซูซุ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสิริขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการยกนิ้วให้นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปยกนิ้วให้กับเซเลบดาราที่นอกเหนือจากจะมือถือไมค์ไฟส่องหน้าแล้วนะคะ เขาก็ยังเป็นนักธุรกิจอีกด้วยค่ะ และร้านนี้นะคะ เจ้าของเขาเก๋มากเลยนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ความสามารถอัดแน่นนะคะทำได้หลายอย่างมากเลยนะคะ อีกสักครู่นี้เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันนะคะ ว่าใครเป็นเจ้าของ แต่ว่าตอนนี้สิริอยากจะขอประชันกับแม่ตัวขาวนี่สักหน่อย
อ้าย
ค่ะ
พี่สิริสวัสดีค่ะ
น้องพลอย น้องพลอยสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
มาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
วันนี้อัลโลฮาเปิด brand ที่นี่ค่ะ
อ้าวนี่ของน้องพลอยเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ Black Heart นี
เอ๊ะทำไมถึงชื่อ
่
Black Heart คะเนี่ย ใจดำตรงไหน
จริงๆแล้วมันก็มาจากเอ่อเป็นศิลปินที่พลอยชื่นชอบ จริงมาจากศิลปินโจนเจตคือเขา เป็นเป็นใช่
The Black Heart นั่น
The Black Heart ใช่เขาก็เลยบอกว่า
อืม
เอ้ยคำว่า Black Heart นี่มันแบบ ดูเป็นเราในบางจุดในบางส่วนในเรื่องของแบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยพอมาเปิดตรงนี้มันก็เป็นแบบเหมือนเป็นบูติกที่แบบเป็นร้าน
อืม อืม อืม
shop เล็กๆ ที่พลอยรู้สึกว่าพลอยอยากจะทำอะไรเป็นแบบออกมา
ค่ะ
stand alone แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยเรียนจบปุ๊บก็ได้มีโอกาสไปทำงานที่ไทย
ค่ะ อืม
brand ดีไซเนอร์อันหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยทำมาอยู่
ค่ะ
สอง ปี แล้วก็สุดท้ายพอออกมาทำงานในวงการด้วย มันก็ไม่ได้มีเวลาให้กับงานประจำตรงนั้น
อืม ค่ะ
ก็เลยเออลองทำอันนี้ควบคู่ไปด้วยละกันตามฝันเราอืม
ค่ะ อืม และเสื้อผ้าของที่นี่เนี่ยเป็นแนวยังไงอะคะ
อืม ก็จริง ๆ แล้วมันก็จะมีผสมของความเป็นฮิปปี้มีความเป็นชนเผ่านิด
อืม
ๆ จากลายปริ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยทรงจะเป็นเสื้อผ้าที่ pattern ที่ค่อนข้างใส่ง่าย ใช
สิริก็ไม่อยากจะบอกว่านี่สิริใส่แบบ Black Heart นะคะ
่ ซีรีก็ใส่อยู่ collection ใหม่
พอใส่ปุ๊บสิริรู้สึกแบบว่าอื้อหือย้อนไปเป็นแบบนักดนตรีร็อก
แต่มันก็ยังไม่ไม่ถึงขนาดว่าเสื้อผ้ามันก็ไม่ได้ขนาดว่าเป็นร็อกซะทีเดียว
ค่ะ
แต่มันจะมีความเป็นฮิปปี้มีกลิ่นอายฮิปปี้นิดๆอะไรเงี้ยความเป็นดอกไม้อย่างพวกลายผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะของอย่างผ้าที่ใช้ก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้าง
อืมอืมอืมค่ะ
eco นิดนึง
ค่ะ แบบใส่แล้วก็แบบใส่สบายใช่ไหม
เป็นแบบพวกใส่แล้วมันจะนิ่มมันผ้ามันจะนิ่มยิ่งซักก็จะยิ่งนิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วนี่ออกแบบเองป่ะคะเนี่ย
ใช่ออกแบบทุกชิ้นเลยค่ะ
โอ้โหเก่งไปป่ะเนี่ย
<laughs>
และอันนี้เป็นแบบคอลเลกชันเมื่อกี้บอกเป็น Aloha เหรอคะ
ก็คอลเลคชัน summer นี้มันเป็น Aloha คือคือไม่ใช่
อ่าค่ะ
summer on the beach
อ่า
เป็น summer ในเมืองที่
ค่ะ
หน้าร้อนมันมีอยู่ตั้งกี่เดือนนะคะเมืองไทยแทบจะเกือบทั้งปีอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าเหมือนใส่สบายใส่แบบ
อืม อืม เออ
ไม่ร้อนอ่ะ
ค่ะค่ะ
ให้มันให้มันดูแบบว่า Aloha อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมช่างคิดเนาะแล้วอย่างนี้เนี่ยลูกค้าส่วนมากเป็นพวกไหนอะคะจะเป็นแบบว่าเด็ก hip hip เปรี้ยวเหมือนหนูหรือว่าเป็นคนทั่วไป
ลูกค้าก็จะเป็น อืม อุ้ยมีหลายแบบเลย
ค่ะ
แบบวัยทำงานวัยที่อยู่บ้านเฉยๆหรือว่าเด็กวัยรุ่นเด็กมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะก็มีแต่ว่าเพราะเราจะมี
อืม ค่ะ ค่ะ
item ที่เป็นคนใส่ทำงานได้แล้วก็เป็นเด็กๆใส่ไปเที่ยวเล่นหรือใส่ไปปาร์ตี้หรือว่าใส่ออกงานแบบกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่ามาร้านนี้นี่ตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็ใส่ได้หมดทุกอย่างอืม
ก็ใส่ได้หมดเลยแล้วเป็น daily wear ใส่ได้ทุกวัน
โอ้ยมันเลิศตรงนี้แล้วคู่แข่งแบบเนี้ยท่าทางจะต้องมีเยอะสิเดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องอยากทำเสื้อผ้าคู่แข่งเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
เออถูกต้อง ใช่ คือพอรู้สึกว่าเออถ้าเกิดสมมติทุกคนมีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักหมด
ค่ะ ค่ะ
บางคนเขาก็อยากจะทำ brand เสื้อผ้าตัวเองขึ้นมาเยอะมากตอนนี้อะไรเงี้ยทั้งตลาดล่างตลาดกลางและตลาดบนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เนาะเห็นอยู่
ส่วนเราก็ขออยู่เป็นแบบตลาดกลางได้แบบทั้งล่างทั้งบนอะไรเงี้ยคือทุกคนสามารถซื้อซื้อของเราได้โดยราคาอบอุ่นมากๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ เป็นราคาที่ไม่แบบไม่สูงร้อนรุ่มในการอยากจะแยกมาเป็นของตัวเองอย่างนี้อื่
<laughs> ไม่สูงค่ะ ใช ถูกต้องพลอยก็เออขายออนไลน์ด้วยมันก็เลย
ม เหรอคะ
มันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ได้ทั้งหลายทางในในการขายอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ ร้านอยู่ที่สุขุมวิท
อืม
มันก็ต้องแพงไม่ใช่หรอไม่งั้นเราจะมาแบบไม่งั้นเราจะมาแบบอืมจุนเจือค่าเช่าอะไรอย่างงี้ได้ไง
ก็แพง ก็แย่อยู่
<laughs> มันก็หนักอยู่
<laughs> มันก็หนักอยู่แต่เราก็พยายามอยู่
<laughs> อ๋อนะก็เพื่อลูกค้าเรานะไม่เอาแพงเกินไป
<laughs> เพื่อลูกค้าของเราใช่ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักคนคนหนึ่งออกมา
อืม ใครคะ
เขาจะเป็นนักคิดนักเขียนนะจ๊ะ
จริงเหรอคะใครคะ
ใช่เป็นนักการตลาดด้วยเขาจะมาให้แง่คิดดีๆกับพวกเราเราเราท่านทั้งหลายนะคะอย่างนั้นช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพบนะคะกับพี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินกับช่วงกูรูยกนิ้ว
อุ้ย อืม อ่ะยกนิ้วให้ <laughs>
อืม
สิ่งที่ดีไซเนอร์ทำเนี่ยต้องแบ่งออกมาว่าเสื้อผ้าโชว์เป็นยังไง ที่จะทำให้มันชื่อของเรากลายมาเป็นชื่อที่โดดเด่น กับเสื้อผ้าที่จะขายเป็นยังไง เสื้อผ้าโชว์ไม่ได้แปลว่าเป็นเสื้อผ้าที่จะขาย แต่เป็นเสื้อผ้าที่จะทำให้สร้างชื่อ เรามีดีไซเนอร์ดังๆหลายคนในเมืองไทย คนไทยที่ไปดังอยู่ในต่างประเทศ เขาก็จะทำโชว์แบบนี้แหละ แต่เสื้อผ้าโชว์ขายไม่ได้ เขาต้องเริ่มปรับตัวเหมือนกัน เราต้องพยายามสร้างเสื้อผ้าโชว์เพื่อให้เรากลายมาเป็นที่รู้จักโดดเด่น และเห็นว่าเรามีแนวทางของเราเป็นยังไง แต่เสื้อผ้าขาย มีไว้ขายคนธรรมดาบางคนคนส่วนใหญ่คงไม่กล้าที่จะใส่เสื้อผ้า ที่โชว์กันอยู่บนรันเวย์เนี่ยมาใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน
ถามนิดนึงเรื่องการโปรโมทร้าน
อ่า
Black Heart เนี่ยค่ะ
โปรโมทนะ
ค่ะ
ก็การโปรโมทพลอยก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะจริงๆพลอยก็
อืม อืม
เหมือนแบบเหมือนในอินสตาแกรมพลอยเองอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบเออลงรูปตัวเองใส่ชุดตัวเองทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใส่ได้จริง
อืม ค่ะ คนก็ฮือฮากันขึ้นมาว่า โอ้ยสวยเก๋อย่างงี้อืม
ใช่แล้วก็แบบว่าเหมือนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างจิ๊บอย่างเพชรอย่างเงี้ยก็ใส่เขาก็มาช้อปปิ้งแล้วก็ใส่น้องออมสุชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเพื่อนๆดาราทุกๆคนอย่างเงี้ยก็มาแก๊งเดอะสตาร์ก็มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาช้อปปิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยก็เออเออแบบแล้วก็รู้สึกว่าเออ
อืมอืมอืม
brand เราก็
เฮ้ยโอเคนะอย่างงี้อื
ถือว่าก็เป็นที่ชื่นชอบเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็มาซื้อเรื่อยๆ
ม ค่ะคนก็เลยซื้อตามตามกันมา
นี่ ซื้อตามๆกันก็โปรโมทกันผ่านอินสตาแกรมผ่าน Facebook
ค่ะ ค่ะ
ให้คนมาไลค์เพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมค่ะแล้วเห็นเมื่อกี้บอกว่าออกแบบเอง
อืม
อยากจะรู้จริงๆในหนึ่งคอลเลกชันที่ก็คิดต้องหลายชุด
อืม
แรงบันดาลใจในการคิดชุดเอามาจากไหน
ก็อย่างถ้าคอลเลกชันคอลเลกชันนี้คือ Aloha ใช่ไหมคะเพราะก็คิดถึงว่าโอเคมันมันเป็นแบบเดือนเดือนเมษาเป็นเดือนของการไปทะเล
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่บางทีบางคนก็ไม่ได้ไปทะเล
อืม
บางคนก็อยากก็อยู่ใช้ชีวิตในเมืองเงี้ยสงกรานต์ก็อยู่แต่ในเมืองช่วงซัมเมอร์ก็อยู่แต่ในเมืองทำงานก็อยู่แต่ในเมือง
อืม ค่ะ
พลอยก็รู้สึกเออพลอยขับรถไปไหนมาไหนหรือแม้กระทั่งอยู่ในหมู่บ้านพลอยเองอะไรเงี้ยค่ะเอ๊ะก็มีสระว่ายน้ำเว้ยเออก็มีสนามเทนนิสเว้ยก็มี
อืม
park เว้ย
อืม
ก็มีแบบ อะไรให้เราแบบมีกิจกรรมเยอะๆแบบเยอะแยะมากมายในหน้าร้อน
ค่ะ
ที่ไม่จำเป็นจะต้องไปถึงทะเลก็ได้ก็เลยคิดว่าเออออกแบบคอลเลกชันที่มันเป็น
ค่ะ
Summer in the City ดีกว่า inspiration พลอยมาจากในเมือง
ค่ะ
กิจกรรมต่างๆในเมืองมันก็เอ๊ะมีชุดแบบมีชุดว่ายน้ำที่แบบใส่ว่ายน้ำแบบในสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นชุดเล่นกีฬาได้ที่มันแบบมันไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
adapt ใช้กับตอนเล่นกีฬาตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือก็แบบอย่างชุดสบายๆใส่ไปทำงานก็จะดูเรียบร้อยหน่อยแต่ว่าก็ดูแบบดูเป็นสีสันสดใสเป็น
ค่ะ อืมอืม
Aloha summer อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่าแล้วก็การที่จะมาเปิดร้านอย่างนี้ได้เนี่ยแน่นอนมันก็จะต้องมีปัญหาอุปสรรคใช่ไหมคะ
อืม อืมก็เป็นเหมือนกันนะคะบางทีคือสมมติว่าเราเราทำแบบออกมาแล้วไม่ถูกใจลูกค้าหรือบางแบบขายยังไม่ได้
อืม ค่ะ
ในคอลเลกชันต่อไปเนี่ยเราจะต้องปรับ
อืม
ปรับแบบหรือปรับ pattern ให้มันฟิตกับหุ่นของลูกค้าที่เราต้องแบบเหมือนวิเคราะห์มาค่ะว่าหุ่นลูกค้าเราเนี่ยเป็นหุ่นแบบไหนบ้างแล้วเขาใส่แบบไหนสวยใส่แล้วไม่สวย
ค่ะ อืม อืม
อืมแต่ว่าอันไหนที่เขาใส่ไม่สวยเราก็จะไม่เชียร์อยากให้ใส่แล้วสวยอะ
อ่าอ่า
ถูกไหมถ้าใส่แล้วไม่สวยเอาไปทำไมอยากให้ใส่แล้วสวยอืม
ค่ะ เนาะ ใช่ไหมถึงแม้จะ black heart แต่เราก็จิตใจดีนะเออเราไม่เราไม่หลอกลวงนะ
ใจดีนะแต่เหมือนจะใจดำไม่หลอกลวง
อ่ะแล้วมีปัญหาอะไรอีกนอกเหนือจากตัดเสื้อมาแล้ว
อืม
ขนงขนาดอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอก็อย่างถ้าถ้าปัญหาเนี่ยอาจจะไปส่งของให้ลูกค้าไม่ทัน
อืม
หรือลูกค้าอาจจะต้องรอนานโอ้ยแรงตรงแรง
โอ้ยฮอตนะจ๊ะ เออมันฮอตนะทำผลิตไม่ทันอย่างงี้
<laughs> ก็แบบเหมือนกับเหมือนเขาสั่งออเดอร์มาแล้วเรา
ค่ะ
มันให้เขาต้องรอนานอะไรเงี้ยเพราะเราเข้าใจว่าบางทีคนเราซื้อของอ่ะซื้อเสื้อผ้าแล้วอยากได้เลยอ่ะ
อืม ค่ะ จริงเพราะไม่งั้นนะพอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งไม่อยากได้ละเออ
ถูกไหม ไม่อยากได้ละอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีปัญหาตรงเนี้ยค่ะเรื่องส่งของเรื่องเหมือนว่า
ค่ะ
pre order
อืม
แต่แต่ถ้ามีของยังไงเราส่งเร็วอยู่แล้วแต่ว่าเราจะมีแค่เรื่อง
อืม
pre order ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหนึ่งอาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าในการที่จะผลิตขึ้นมาอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืมแล้วปัญหาอย่างอื่นมีอีกบ้างไหมอะคะ
อืม ถ้าปัญหาอย่างอื่นนะคะก็
กว่าจะ set up เป็นรูปเป็นร่างอันเนี้ยอ่ะ
ก็
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย
โหก็ถึงวันนี้ได้พลอยก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองปีอะค่ะคือพ่อพลอยแบบไม่ไม่ได้ทำแบบปั้งแบบทีเดียวแบบเปิดแบบหมดเลยทุกทุกแบบเต็ม
อืม อืม อืม
full option อะไรเงี้ยคือพลอยเริ่มจากแค่สี่แบบอย่างที่บอกไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็แบบ ก็แบบสี่หมื่นบาทอย่างงี้เริ่มจากเงินแค่
อ่าอ่า
น้อยๆอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆทำค่อยๆแบบพัฒนา
ค่ะ
brand เราไปเรื่อยๆแล้วอนาคตเราก็ วางไว้ว่าเราก็มีเป้าหมายของเราว่าเราแบบจะเอาให้ถึงขนาดไหนไปให้ถึงเท่าไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 พนักงานขายก็ไม่ต้องมองไปไม่เห็นมีใครเลยขายคนเดียว
<laughs> ใครอยู่คนเดียวปกติจะมีพนักงานอยู่แล้วน้องๆเขาก็จะคอยแนะนำ
ค่ะ
recommend เสื้อผ้าได้อืม
ซึ่งพนักงานของเราก็เป็นพนักงานที่ดีนะไม่มีการอมเงินเม้มตังค์ไม่มีนะ
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีอมไม่มีอมเงิน
เออโชคดีนะ
<laughs> เช็คทุกวันเช็คทุกวัน
แล้วมีแบบประเภทว่ามาถึงแล้วอุ้ยอยากจะเจอพี่พลอยอยากจะให้พี่พลอยเป็นคนแนะนำวันนี้ใส่ชุดอันนี้ match กันนี้สวยแล้วพอมาถึงปุ๊บไม่เจออุ้ยไม่ซื้ออ่ะรอพี่พลอยอย่างนี้มีบ้างไหมคะ
<laughs> อืม ก็มีนะเขาก็อยากเจออะไรเงี้ยเพราะก็เข้าใจว่าเออแบบเหมือนเราหนึ่งเราเป็นนักแสดงด้วยอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็คงอยากเอออยากมาถ่ายรูปด้วยอยากมาซื้อกับเจ้าตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยก็เออเออพอแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเข้าทุกวัน
อืม อืมอืม ค่ะ อืม
อย่างน้อยถึงแม้เรามีพนักงานแต่พลอยก็พยายามเข้าทุกวันในวันที่พลอยไม่มีงานพลอยก็จะเข้า
อืมสมมติว่าไอเดียตันทำไงอ่ะแบบ
ไอเดียตันก็ทำยังไงดีนะออกไปเที่ยวดีกว่า
ที่นอกเหนือจากวนรอบเมืองแล้วก็ยังตันอยู่ไปเที่ยวเลย
<laughs> ไปไปต่างประเทศเลย
ค่ะ
เราไปดูเปิดโลกกว้างดูดูว่าตรงนู้นตรงนี้คือเขาทำอะไรกันบ้าง
อืม
มันแบบไปเราไปหา inspiration อย่างอื่น
อืม
มามาช่วยในการออกแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมแล้วที่นี่นี่มีรับตัดบ้างไหมคะหรือว่าแบบมาต้องซื้อแต่แค่แบบนี้
อืม ก็คนถามเยอะว่ารับตัดไหมอะไรเงี้ยทำแบบของเราไปก่อนแต่ก็จะมี
ค่ะ
service แก้ไขให้ได้แต่ส่วนอย่างรับตัดอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอนาคต
อืม ค่ะ
เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวขอขอแข็งแรงกว่านี้นิดนึง
อืมอันนี้ก็แค่แบบตัดให้เข้ากับทรงของลูกค้าก่อนในแบบเดิม
แต่ยังแบบเออ ใช่ เราปรับให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ที่เนี่ยมีเครื่องประดับด้วยใช่ไหมจ๊ะหรือว่ามีแต่เสื้อผ้า
ก็ก็จะมีอ c เซสซอรีอย่างอื่นก็ยังจะเป็นพวกกระเป๋า
อืม
รองเท้าที่มันเป็น
ค่ะ
brand brand น้องๆนุ่งๆกันเนี่ยครับ
อืม
มาฝากขายกัน
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออน้องเขามี vision เดียวเหมือนกับเราคือแบบ
ค่ะ
เหมือนทำเอง โตด้วยตัวเองแบบเริ่มมาจากศูนย์ด้วยตัวเอง
อืม โอ้โหอืม
อะไรอย่างเงี้ยพอรู้สึกว่าเออพออยากจะสนับสนุน
อืม
แบบ brand อย่างเนี้ยให้แบบมาปรับไปกับเราไปด้วยด้วยค่อยๆโตกันไปด้วยเรื่อยๆกันอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่พิซซีรีใส่
อืม อืม อืม
ก็เนี่ยชกรียาก็เป็น brand ที่แบบเขาทำแบบ
ค่ะ
เอ่อ accessory สร้อยแล้วก็กระเป๋า
อืม
ด้วยมือเป็นงาน handmade
โอเคแต่เก๋เนาะแบบชิ้นเดียวในโลกอะไรประมาณนี้
อืมแล้วตอนนี้คือเขาก็แบบเหมือนกับว่ามีดาราใส่เยอะเหมือนกัน
อืมอืมแต่ที่ฉันรู้สึกใส่แล้วเลอค่าขึ้นมาทันที
ตอนนี้ นี
เออนะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนที่จะพาไปดูตรงโซนอื่นแล้วก็มาฟังว่าเป้าหมายในอนาคตของหนูคืออะไรแต่ตอนนี้ค่ะเราต้องขอโยนกลับไปให้พี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินนะคะกับช่วงกูรูยกนิ้ว
่ ครับผม ได้ ค่ะ
การที่คุณเป็นเจ้าของ ร้านเองแล้วมีหน้าร้านเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยการที่เราจะมีสินค้าประเภทอื่นๆมาขายในร้านเราเนี่ยต้องเลือก สินค้าซึ่งเรียกว่าไม่ได้มาขัดแย้งกับธุรกิจของเราเช่นเราเป็นร้านเสื้อผ้าอย่าเอาเสื้อผ้า brand อื่นเข้ามาใส่ เอา แว่นตาเอาอ c เซสซอรีต่างๆต่างหูสร้อยคอซึ่ง เป็นสินค้าที่เราไม่ได้ผลิตเอง แต่เป็นสินค้าของคนอื่น เอามาฝากขายแบบนี้โอเคแต่ไม่ใช่เราเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วเอาเสื้อผ้ายี่ห้ออื่น มาวางขายแข่งกับเราอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คงเป็นกลยุทธ์ซึ่งผิดพลาดแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะแนะนำก็คือการที่เมื่อเราเป็นเจ้าของ ร้านเองแล้วเนี่ยเลือกสินค้าที่มีความหลากหลายให้อยู่ในร้านและไม่จำเป็นจะต้องเป็นสินค้าของเรา แต่เพียง brand เดียวแต่สินค้าประเภทอื่นที่เข้ามาเนี่ยต้องไม่ขัดแย้ง หรือเป็นลายเดียวกับสินค้าที่เรามีอยู่ ร้านเสื้อผ้าก็อย่าเอาเสื้อผ้าเข้ามาร้านแว่นตาก็อย่าจะอยากอย่าเอาแว่นตายี่ห้ออื่นเข้ามา นั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังมากที่สุด
ไอ้แล้วโซนนี้เนี่ยชุดเด็กเหรอจ๊ะสิซื้อฝากลูกเพื่อนนี่อะไรเนี่ย
ชุดเหมือนเหมือนชุดเด็กใช่ไหม อันนี้เป็นชุดน้องหมาน้องแมว
อ๋อ ค่ะ
ชื่อ brand ว่ามาดีก็คือของเพชรนั่นเอง
อ่า
คือเพชรเขาก็ออกแบบทำอะไรเงี้ยเพราะเขารักแมวมาก
โอ้น่ารักเนอะตัวเล็กตัวน้อยเนอะ
แล้วมาดีชื่อมาดีก็คือแบบชื่อแมวมันเอง
อ๋อก็เออตั้งชื่อซะเลยไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างงี้
ก็เอามาตั้งชื่อ อืมมันคิดมากน่ารัก
อืม อ่ะงั้นอยากให้น้องพลอยเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะถึง Business Goal ตั้งใจว่าอยากจะให้ร้าน
อืม
Black Heart อันนี้เนี่ย
อืม
เจริญขจรกระจายแค่ไหน
ก็พลอยก็อยากให้แบบว่าเหมือนไปถึง ไปถึงแบบ คือพลอยเซตไว้ว่าแบบ พลอยอยากจะทำลายหลายๆอย่าง
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบ ของแต่งบ้านหรือเป็นผ้าที่เกี่ยวกับผ้า
ค่ะ ค่ะ
พวกแบบผ้าปูที่นอนพวกที่ที่เกี่ยวกับผ้าค่ะแล้วก็อย่างจะเป็นแบบชุดชุดของเด็กหรือชุดของคุณแม่ที่ท้องอยู่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือ
อืมอืมอืม ค่ะ เออก็จับเฉพาะกลุ่มไป
จะขยับไปเรื่อยๆเป็นแบบกลุ่มๆๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็อยู่ภายใต้ชื่อ
แล้วเป็นแบบ
Black Heart นี้
Black Heart ใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะบางทีถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้เราอยู่ตัวแล้วเนี่ยพลอยอาจจะขยายไปเปิดตรงอื่นเพื่อให้คนได้แบบมาได้ง่ายขึ้นในโซนอื่นที่ไม่ใช่โซนสุขุมวิทบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืมอืมอืม อย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องพลอยเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยดิคะสำหรับคนที่กำลังอยากจะทำธุรกิจอยู่เนี่ยให้เขาเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ออกมาประสบความสำเร็จเหมือนอย่างนี้บ้างอืม
อืม เอ้ยก็ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็แค่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรแล้วรักอะไรแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วมันก็จะทำได้ดีไปเองแต่เราต้องมีความอดทนอดกลั้นแล้วก็ดำเนินธุรกิจไปอย่างด้วยความรอบคอบและถี่ถ้วนอะไรเงี้ยเพราะว่าจะไม่ล้ม
อืม ค่ะ อืม
และจะค่อยๆเดินได้อะไรเงี้ยคือถึงแม้ว่า จะเจออุปสรรคอะไรมันก็ ถ้าเราค่อยๆเดินมันก็มันก็อาจจะเจ็บไม่ไม่มาก
ค่ะ อืม
หกล้มอาจจะนิดหน่อยเป็นแผลนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อยเดี๋ยวลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็เนาะ
อืมแปะพลาสเตอร์เดี๋ยวก็หาย
แล้วทีนี้เนี่ย มีใครเป็นแรงบันดาลใจบ้าง
ก็คุณแม่ก่อนเลยคุณแม่เป็นแรงบันดาลใจมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเขาทำงานเก่งมากแล้วเขาก็เหมือน
อืม ค่ะ
เลี้ยงลูกตั้งห้าคนได้นี่โอ้โหสุดยอดเพราะพี่พลอยมีพี่น้องตั้งห้าคนใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนเขาดูแลมาด้วยตัวเขาเองคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็กับ
ค่ะ ค่ะ อืม
business เขาที่ใหญ่มากแล้วก็ตอนนี้คือเลิกทำไปแล้วแล้วเหมือนกันเราก็เหมือนได้มาสานต่อความฝันเขาต่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในจุดเล็กๆที่เราเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พูดของดีไซเนอร์นะคะก็รู้สึกว่าอย่างวิเวียนเวสต์วูดเนี่ยเขาก็เป็นบุคคลที่เก่งเหมือนกันเพราะเขาเริ่มจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากแค่เอาเสื้อผ้าที่ดูค่อนข้างแบบ ดูเป็นเหมือนจะเป็นขยะ
อืม
เอามาทำให้กับนักร้องวงร็อกเงี้ย
อืม
จนเขามีชื่อเสียงแต่สมัยยุคตั้งแต่แบบ ยุคแบบสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้เขาก็ยังยืนอยู่บนเวทีได้อย่างแบบสง่างาม
ค่ะ อืม แต่ว่าเขาคงมีตาทิพย์นะมองอันนี้จับแปดอันนั้นออกมาได้สวยอะไรประมาณนี้
เนี่ยโคตรเท่ ใช่แบบเท่มากอืมค่ะ
อืมอ่ะอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่เมฆเกรียงไกรกาญจนโภคินอีกนิดนึง
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นช่วงกลับหัวคิดค่ะ
ค่ะ ยังไงกับหัวคิด
เออกลับหัวคิดเลยค่ะ
บางคนเนี่ยเรามี plan ที่ใหญ่มาก ใหญ่ซะจนต้องใช้ทั้งเงินทุน ต้องใช้ทั้ง ความสามารถความจัดการอะไรทุกอย่างเนี่ยเยอะไปหมดเลย ซึ่งไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ แต่เราเริ่มจากฝันเล็กๆ ธุรกิจเริ่มจากเล็กๆได้ เหมือนกับเมื่อเราคิดว่าเราจะเป็นดีไซเนอร์เราไม่ต้องเริ่มต้นที่เราจะ ไปเปิด ร้านของเราเราอาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆตัดเสื้อผ้าด้วยตัวเราเองออกแบบด้วยตัวเราเองเลือกผ้าด้วยตัวเราเอง แล้วเราไปฝากเขาขาย เมื่อยอดขายของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะมีเงินที่จะสะสมทุนของเราเพิ่มขึ้นแล้วเราค่อยๆก้าวไปอีกก้าวหนึ่งจากฝากขายมาเปิดแผงเล็กๆของเรา จากแผงเล็กๆมาสู่ร้านเล็กๆของเราจากร้านเล็กของเราไปสู่ร้านใหญ่จากหนึ่งร้าน เป็นห้าร้านสิบร้านขยายไปทั่วประเทศขยายออกไปดังต่างประเทศนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมถือว่าจะเป็นกลไกที่ทำให้เราสามารถที่จะ นำความฝันของเราสู่ความจริงได้ไม่จำเป็นต้องฝันใหญ่เสมอครับ
ว่ามันเลิศมากเลยอะค่ะพี่เมฆโอ้โหอย่างนี้ต้องรบกวนพี่เมฆมาแนะนำให้เราอินอีกบ่อยๆนะคะเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เราต้องขอขอบคุณสาวสวยร่างเล็กที่ความสามารถถือว่าเต็มเปี่ยมมากเลยนะคะ
ค่ะ
สิริคงต้องขอยกนิ้วให้กับน้องพลอยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมสิริจะพาคุณผู้ชมเนี้ยไปยกนิ้วให้กับนักธุรกิจดาราท่านไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามเรานะคะเช่นเดิมวันศุกร์บ่ายสองโมงสิบห้านาทีค่ะทาง Modern Nine ที วี นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจแบบเจาะลึกนะคะคลิกเข้าไปค่ะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยกนิ้วให้นะคะวันนี้สิริก็คงต้องขอลาไปแล้วเพราะมีเสื้อผ้าอีกมากมายที่สิริจะต้องใส่ซื้อกลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ